สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับท้าวเงาะผู้หากินหมานคือเก่านะครับวันนี้ ท้าวเงาะพาพี่น้องมาหางัวงามๆครับเป็นนัดใหญ่ๆหนาๆตันๆครับอนาคตแม่บอกแม่พันธุ์ครับวันนี้กลับมาอีกครั้งนะครับมาอยู่ที่คูต้าฟาร์มนะครับพี่น้องพิกัดกับบ้านขวาวตำบลขวาวอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะครับวันนี้พบกันทุกแรงครับพี่น้องเดี๋ยวนี้เจอกันตั้งตอนค่ำแสงก็อาจจะว่าถึงปานใดนะครับแต่ว่างัวนี่หนาใหญ่สีเข้มนะพี่น้อง เอาไปทักทายกับครูตากันครับครูตาสวัสดีครับพี่น้องเจอกันอีกครั้งเนาะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม ครับผม
มื้อนี้ครูตาก็ว่า หางัว งามๆครับ ราคาจับต้องได้มาให้พี่น้องแบ่งปันกันไปเลี้ยง มื้อนี้ได้มาจากโคมของครูตา
ได้มาสี่โคมครับสี่
ได้มาสี่โคมเนาะ
แม่สาวแล้วก็แม่ลูกสองแล้วก็แม่ท้องหนึ่งครับ
โอ้มีแม่ทอดแล้วก็มีแม่ลูกพร้อมแล้วก็สาวน้อยตัวนี้เนาะ
ครับ สี่ชุดครับ
สี่ชุดเลย
สวยๆตัวแรกงวดสาวครับลูกเคฟ31ครับใบหลอดครบตัวนี้ครับ
ไปตัวแรกก็เลยเนาะ ตัวนี้เป็นแม่สาวสาวน้อยดิ
แม่น
แม่สาว
งวดแม่สาวปีหนึ่งครับ
อายุปีหนึ่งพอดีเนาะ
ครับ
พี่น้องเป็นแม่สาวน้อยครับพี่น้อง
12 เดือน
อายุ1 ปีพี่น้องหนังหนาลูกเคฟดิ
ลูกเคฟ31ครับใบหลอดครบ
ลูกเคฟ31ใบหลอดครบ แข้งขาใหญ่นะครับพี่น้องติดปูดหนางามครับนี่
หน้าหวาน
อ่ะหนาหวานหวานพี่น้องนี่หวานโลน
ครับ
เห็ดเขาเห็ดเขาหรือเขาธรรมชาตินี่
เฮ็ดเขาครับ
เห็ดเขาเนาะ
สวยหน้าสวยงวดตัวนี้
อ่ะพี่น้องนี่
กินยาดีหู้พร้อม
พี่น้อง พี่น้องนี่
เชื่อง
ตัวนี้สูงประมาณ
135บวกครับ
135บวกครับเป็นแม่สาวนะครับอายุ1 ปีครับเอกสารใบหลอดมีลูกเคฟ68เดี๋ยว ถ่ายพี่น้องเบื้องหน้าเบื้องท้ายเปียพี่น้องกุกหางเครื่องดำ นมซีเนาะ
นมซีครับ
พี่น้องแข้งขาดีไม่มีตำหนิ พี่น้องไปละเอียดซาๆนะครับพี่น้อง
จับควันงามนี่ควันอยู่
นี่ครับพี่น้องขวัญ
นี่อยู่หลังครับ
นี่ครับพี่น้อง
อยู่นั่งทับพอดี ลูก
โอ้หนังหนาครับตัวนี้ครับพี่น้องนี่ ลูกเคฟ68นะครับอายุ1 ปี เอกสารใบหลอดครบ มื้อนี้มาคำพี่น้องพระที่ใกล้จะตกดินคือเก่าแล้วครับพี่น้องนี่ <laughs> แต่ว่ารับประกันได้ความงามความหนาใหญ่ครับ เอาราคาเลยเปิดเท่าไหร่ตัวนี้
เปิดไว้59,000ครับ
59,000 บาทพี่น้องผู้ที่อยากได้แม่บอกแม่พันธุ์ตัวใหญ่ๆสิครับพี่น้อง
ต่อรองได้ครับ
ไปได้อีกไกลครับตัวนี้อายุเพิ่ง1
ครับ
ปี สูง135บวก เป็นลูกเคฟ68ครับเชื่องเชื่อง แข้งขาใหญ่ๆตัวนี้นะครับ50,000เท่าไหร่ครับผู้
59,000 บาทครับ
59,000 บาทครับ เป็นงัวเฟรมใหญ่ๆครับพี่น้องนี่สาวน้อย ลูกเคฟ68โอ้แต่ว่ามันหนาเนาะตัวนี้เนาะ
หนาใหญ่ดูกใหญ่ครับ
หนาใหญ่เป็นงัวที่โครงสร้างใหญ่แล้วก็แข้งขาใหญ่ครับพี่น้องนี่
เล็บดีหมดครับ
อ่ะพี่น้องเบิ้ง
เล็บงามเดี๋ยวเอาย่างให้เบิ่งครับ
พี่น้อง
เอาลูกมาย่างเบิ่ง
อ้าวย่างพี่น้องเบิ้งเลยครับผม อ้าว
เอาลูกมา
ไป นี่ครับ
ลูกเดินเดินเดินมา
เดินลูกเดิน พี่น้องนี่อ้าวไม่มีตำหนิครับพี่น้อง
ย่างงามครับ
แข้งขาใหญ่ๆนี่
เดินสวย
นี่ให้พี่น้องเบิ้ง <laughs> ตัวนี้เปิดราคาไปอยู่ที่59,000 บาทครับพี่น้องผู้ใดอยากได้งัว สายพันธุ์ดีๆครับพี่น้องนี่
กินยาดีครับ
ลูกเคฟ68เนาะ
ตัวเคฟ31ครับ
เคฟ31ครับ
ใบหลอด
อายุ1 ปีครับพี่น้องเอกสารใบหลอดครบ
กินยาดีครับ โอ้ตัวนี้
ที่สำคัญ ต่อรองได้หลายวะ
ก็ต่อรองได้ครับต่อรองได้หลาย
ต่อรองได้ <laughs> ต่อรองได้เติบดึงพี่น้องแล้วก็
ส่งฟรี
มาตรฐานเดิมครับส่งฟรีทั่วภาคอีสานพี่น้องภาคเหนือภาคกลางภาคใต้อยากได้โทรมานะครับภาคตะวันออกตะวันตกครับส่งได้ทั่วประเทศนะครับ
กินยาดี
กินหญ้าเก่งๆครับตัวนี้ลูกเคฟ68อายุ1 ปี เปิดไว้ที่59,000 บาทครับ พี่น้องนี่แข้งขายังไงครับหนังงามๆครับพี่น้องนี่
หนางาม
ไม่มีตำหนิเนาะ
ยกดีครับ
พี่น้องยืนงามครับพี่น้อง ถ่ายหนาเนาะตัวนี้เนาะแล้วก็แข้งขาใหญ่ดีครับพี่น้อง
นี่
เอาผู้ใดอยากได้แม่บอกแม่พันธุ์ครับโทรสอบถามได้ครับ เดี๋ยวตัวต่อไปเลยครับผม แม่ลูกเนาะ
ครับ
ลูกแม่เนาะตัวนี้เนาะ
ครับ
พี่น้องแต่ว่าลูกใจลูกดีครับลูกสีแดงแม่สีออกเท่าๆครับ แม่สูงประมาณ
142 45อยู่หรอครับ
145 บวกลบแล้วกันเนาะแต่ว่าใจลูกดีครับเป็น
ร้อย แม่นครับ ลูกงาม
แม่ลูกแรกบ่
แม่ลูกแรกครับ
เป็นแม่ลูกแรกเนาะพี่น้องเนาะ
ครับ
แต่ว่าหนังหนาครับตัวนี้
ครับ
ลูกผู้ใดพ่อลูกบ่ครับมีของมูลบ่
ลูกเคฟ68ครับ
ลูกเค68ครับใจลูกงามนะครับตัวนี้
ลูกงาม ลูกตัวแม่
ว่าล่ะ พี่น้องหนังหนาอายุประมาณ3 เดือนเนาะ
แม่นครับ
ตัวนี้เปิดไปที่
59,500
59,500 บาท
500 บาท
พี่น้องนี่ มันอยากไปเล่นกับหมูครับพี่น้องนี่ พี่น้องก้มแม่ลูกตัวนี้นะครับพี่น้อง
ครับ
59,500 บาทนะครับพี่น้อง ร่วมปูงกันละพี่น้องตัวลูกตัวนี้นะครับนี่ลูกตัวนี้ลูกตัวนี้ครับ ตัวแม่ครับตัวนี้ ตัวแม่กับลูกครับตัวนั้นนะครับพี่น้อง โคมนี่เปิดไว้59,500 บาทครับ ราคาต่อรองได้นะครับพี่น้องแล้วก็ส่งฟรี ทั่วภาคอีสานนี่ครับมาแล้วครับนี่ครับ อยากหยอกครับมันมีแต่เด็กน้อยครับอยู่นี่ พี่น้องนี่แม่สดลูกสวยครับ59,500 บาทครับ นี่อีกโคมหนึ่งพี่น้องเดี๋ยวเขาจะเปิดตัวต่อไปแต่ว่าโคมนี้ก่อนนะครับ59,500 บาทครับ แดงๆครับพี่น้องนี่เอา
ลูกงามครับตัวนี้
ลูกงามแล้วครับพี่น้องออกแดดให้เห็นแล้วครับตัวนี้
เสื้อเอาลูก แม่ก็สดดีแม่แรก
แม่ก็สดเนาะเพิ่งลูกแรกเนาะ
แม่นครับแม่เป็นสัตว์แล้ว
แม่ก็เป็นสัตว์แล้ว
พร้อมผสมครับ
เอาพี่น้องไปผสมเอาครับพี่น้องนี่59,500 บาทครับ
ให้ลูกงามแม่แบบนี้
ใจลูกตะวาใจลูกดีครับพี่น้องเบิ่งเอาอนาคตของลูกตัวนี้แล้วก็ เอาไปทับเอาพี่น้องนี่59,500ส่งฟรีทั่วภาคอีสาน
ครับ
ราคาส่งกันหลายพันแล้วเด้อพี่น้อง
ครับ
เอาตัวต่อไปเลยครับผม
เอาแม่ลูกต่อไปเลย
เอาต่อไปเลยเนาะ
แม่น
ทราบมันอยู่ใกล้ๆกันนะพี่น้อง
ครับแม่ลูกผู้
เป็น <coughs> แม่ลูกผูเนาะแต่ว่าแม่นี่เป็นแม่ที่เฟรมใหญ่เนาะ
ครับ ครับ150บวก
150บวกครับแม่ลูกผูลูกประมาณ1 เดือน
ครับ
พี่น้องนี่แม่นี่เป็นแม่เฟรมใหญ่ผู้ใดอยากได้แม่พันธุ์แม่บอกเฟรมใหญ่ๆแบบนี้นะครับพี่น้อง แต่ว่ามันเสียเดียวมันลูกผูเนาะ
ลูกภู
แต่ว่าผู้ใดอยากได้ก็เอาไปขุนเอาพี่น้องมื้อนี้จัดโปรราคาถูกๆครับราคาเกษตรกรจับต้องได้แน่นอนครับ งัวเฟรมใหญ่ๆแบบนี้ สูงประมาณ150เนาะ
ครับ150ครับ
150บวกลบแล้วกันพี่น้องเนี่ยเอา หนาๆใหญ่ๆตันๆนะครับตัวนี้ แม่ลูกภู โคมนี่เปิดไปเท่าไหร่ครับ
49,000ครับ
49,000 บาทครับพี่น้อง
ครับ
โอ้มื้อนี้จัดโปรครับ
จัดโปรพิเศษตัวนี้ แต่แม่ก็คุ้มแล้วซื้อแม่
นี่พี่น้อง
ซ้ำแถมลูกละ
ซื้อแม่แถมลูกเนาะ
แม่นครับ
ซ้ำเอาซื้อไปเป็นแม่บอกแม่พันธุ์เนาะตัวนี้เนาะ
ได้ครับ
ตัวผู้ก็เป็นของแถมซะพี่น้องปกติตัวนี้ก็เทียบมีอย่างสี่ก็มีแต่ละ6ละ7ปุ่นนี่
แม่น
ครับเป็นแม่บอกแม่พันธุ์
ลูกเป็นพ่อพันธุ์ได้ลูกพ่อพันธุ์ได้นี่
ลูกนี่ครับ นี่ครับอายุ1 เดือน
ลูกหู้ครับ
นี่เชียงเชื่องครับพี่น้องเอาไปสายผูสายคูนเป็นตะฮักครับตัวนี้ ห้าเอ้ยเท่าไหร่ก็
49,000ครับ
49,000ครับนี่งัวเฟรมใหญ่ๆครับเอาไปเป็นแม่บอกแม่พันธุ์แม่คอกแม่รักได้ครับตัวนี้ ราคานี่ยังต่อรองได้อีกเนาะ
ต่อรองได้ครับ
ต่อรองได้อีกแล้วก็ส่งฟรีทั่วภาคอีสานครับตัวนี้เป็นงัวเฟรมใหญ่นะครับพี่น้องแต่ว่าแจ้งพี่น้องเบื้องต้นนะครับมันจะมี ตุ่มลำปีเนาะ
ลำปี
แต่ว่าหายแล้วหายตะโดนแล้วมันสิเป็นตั้งแต่เป็นสาวหรือวุ้นเนาะ
ครับ
นี่ครับพี่น้องนี่ แต่ว่าแข้งขาใหญ่ครับรับประกันควบใหญ่ได้ตัวนี้
งาน
ไปเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ได้
ครับ
49,000 บาท
งานครับ
ส่วนโคมนั่น
59,000
59,500ครับนี่โคมนี่พี่น้องโคมนี่59,500โคมนี่ใหญ่ๆนี่49,000พี่น้อง เอาซื้อแม่แถมลูกแล้วกันพี่น้อง ส่วนตัวแรก แม่สาวเดี๋ยวนะพี่น้อง เพื่อพี่น้องยังไม่ต้องเห็นตอนอยู่แดดนะครับ ตัวนี้ลูก
เคฟ31
เคฟ31เนาะ ตัวนี้ครับหนังหนาๆครับตัวนี้เปิดราคาไว้ที่
9,000 บาท
59,000 บาทครับนี่พี่น้องไปแล้ว
เดี๋ยวแม่ท้องตัวนึงกำลังมา
ได้คออีกตัวหนึ่งเนาะ
ครับ
พี่น้องเดี๋ยวรออีกในคออีกตัวหนึ่ง ทายพี่น้องเบิ่งบรรยากาศครับตัวนี้ หนังหนาๆเลยครับตัวนี้นี่พี่น้อง ไม่ เอาพี่น้องพาพี่น้องชมตัวต่อไปเอาเป็นงัวทองเนาะบัดนี้เนาะ
ครับงัวทอง
พี่น้องงัวทองเฟียมใหญ่ๆเลยครับพี่น้อง หนาใหญ่เลยพี่น้องเป็นแมงหัวโลนพร้อม ตัวนี้ทองก็ผู้ใดครับครู
ทองเคฟ68นะครับ
KF 68เนาะ
6 เดือน
6 เดือนพี่น้องทองกับ KF 68 6 เดือนนะพี่น้อง เอกสารใบหลอดมีนะครับ
สูง155อยู่ดอก
สูง155เนาะ
55
หนาหนาใหญ่ๆเลยพี่น้องนี่
ตรวจท้องแล้ว
ตัวนี้ท้องที่ไหนพ่อรู้ปะ
ท้อง
ท้องสองมั้
ตัวนี้ท้องสองอะไร
ท้องสองเนาะประมาณนี้ครับพี่น้องแต่ว่าท้องใหญ่แล้วนะพี่น้อง
ครับ
น่าจะท้อง6-7 เดือนแล้วนะพี่น้องนี่
ครับ
เอาพี่น้องสูง155งวดฟิล์มใหญ่ๆแบบนี้แล้วก็ท้องพอดีๆ KF 68 นมซีไม่มีตำหนิ เปิดไว้ที่
69,000
69,000 บาทครับพี่น้อง งัวตัวบักใหญ่ได้พี่น้องแล้วก็ท้องเคพง8 6 7 เดือนแล้ว 69,000 บาท เป็นแม่หัวโลนพร้อม เอาจัดราคาแบบถึงใจเลยเนาะตัวนี้เนาะ
ท้ายรอบๆ
มีพี่น้องเอาเบิ้งหนังหนาๆพี่น้องนี่
นั่น หูพร้อม
เชื่องเชื่องครับเป็นงัวใหญ่แต่เชื่องครับพี่น้องนี่ สูงใหญ่เด้อพี่น้องนี่ นี่พี่น้องเบิ้งทุกมุมเดี๋ยวถ่ายพี่น้องเบิ้ง สูงว่า155นะครับพี่น้อง155บวกลบแล้วกันถ้าดียอดเสียงน้อยนะครับเดี๋ยวขออนุญาต ถ่ายทางนี้ อ่ะพี่น้องนี่ถ่ายมันครับ สูง155ไม่มีตำหนิครับหางนี่ลามเกือบตกดิน นมกะซีนะครับพี่น้องนมซี
ไง
ตัวนี้จัดปูเบาๆพี่น้องงวดเฟ้มใหญ่ๆแบบนี้ผู้ตาว่าจัดพิเศษสำหรับคลิปนี้เลยครับ
นะ
69,000 บาท ท้องประมาณ 6-7 เดือน อ่ะพี่น้องนี่ ราคาต่อรองได้อีกเนาะ
แม่นครับ
ต่อรองได้อีกแล้วก็ส่งฟรี
ครับ
ทั่วภาคอีสานเหมือนเดิม
ครับ
เอาราคาส่งกับหลายพันแล้วพี่น้องพี่น้องภาคเหนือภาคกลางภาคใต้นะครับอยากได้ก็โทรเข้ามาสอบถามได้เลยครับตัวนี้ ท้องแก่แล้วนะครับ 6-7 เดือน เปิดไว้ในราคา 69,000 บาทเอาเป็นวัวหลักแสนนะพี่น้องเปิดไว้ 69,000 บาทครับ ถือว่าสุดคุ้มครับตัวนี้พี่น้องไปรุ่นเอา ไปรุ่นเพจเอาเนาะ
แม่นครับ
เอกสารใบหลอดมีครบนะครับพี่น้องนี่KF68 เป็นวัวเฟรมใหญ่ๆครับ หนาลึกครับตัวนี้แข้งขาใหญ่ ส่งฟรีทั่วอีสานนะครับพี่น้องภาค อื่นๆถ้าอยากได้ก็โทรมาสอบถามได้ครับนี่หิวยาแล้วพี่น้องนี่กินยาโชว์แล้วเอา
กินยาดิ
อ้าว อายากินแล้วพี่น้องนี่ แดงดีเลยพี่น้องแดงเข้มเลยตัวนี้ สูงว่า155นะครับพี่น้อง ส่งฟรีทั่วภาคอีสานเอาคุณต้าฝากเบอร์พี่น้องได้ครับผม
085ครับ
085
008
008
7566
756คูต้าฟาร์มเนาะ
7566ครับ
7566เนาะ
อีกเบอร์หนึ่งก็
อีกเบอร์หนึ่ง
ID ไลน์ 095
095
180
180
9560ครับ
9560เนาะ
ครับ
เอาสำหรับคลิปนี้ก็มันๆคือเก่าครับคูต้าครับผม
ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ